ทำไมเขาถึงกล้าที่จะ มาเผชิญ
ทำไมล่ะฮะท่านเปิดคำถามดีเลยฮะผมถามต่อเลยครับทำไมเขาถึงกล้าครับท่าน
ครับ ครับ มันก็ต้องมีเป้าหมายในสิ่งที่เขาทำ นะครับ ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเรื่องไปศาลโลกใช่ไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามที่จะ ทำให้เกิดเรื่องราวการสู้รบกัน นะครับผลกระทบ เป้าหมายเขาไม่ใช่ทหารที่หน้าแนวอย่างเดียว มันจะเป็นในเรื่องของประชาชน นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเขาต้องการให้ข่าวมันดังออกไป
ว่าเขาเกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายเพราะเราเนี่ยเหรอ
เกิดการสู้รบกันไง
แปลว่าเขา
ทั้งสองฝ่ายไม่เราคือเป้าหมายเขา
สู้รบในที่นี้ไม่ใช่สู้รบทางการค้าไม่ใช่สู้รบทางการเมืองด้วย
สู้รบทางทหาร
สู้ รบทางการทหารแปลว่าเขาต้องการให้มียิงหรือมีระเบิดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เขา
เขาต้องการมีเรื่อง
มีเรื่อง
เขาต้องการมีเรื่อง
แต่ไม่ได้ต้องการรบจริงแค่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ต้องการจุดชนวน ให้เกิดการสู้รบกันแล้วก็จะมีข่าวออกไปพอข่าวออกไปเนี่ย ศาลโลกเราบอกไม่ไป เขาก็จะดึงไปสู่องค์กรโลกของ UN มีอะไรที่จะหรือไม่ก็แค่อาเซียนก่อนต้องเข้ามา ในการที่จะแก้ไข
ครับ
ข้อพิพาทตัวนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรา สมมติว่านี่เป็นแค่สมมติฐานกันละกันแต่สมมติฐานนี้เราต้องวงขีดเส้นใต้แดงๆเอาใหญ่ๆเอาไว้แปลว่าเขายั่วยุยังไงเราต้องพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ไปสู่เกมนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ทุกวันนี้คือรัฐบาลไทยทำอยู่ นะครับแล้วก็กองทัพก็ทำอยู่
ในการที่จะไม่ไปสู่สิ่งนี้
ใช่ ถึงว่าเราไม่ทำอะไรที่มันเข้มงวดกวดขันเกินไป เห็นจากการที่ปิดด่าน เราก็ไม่ได้ปิดตลอด เขาเองมาสั่งปิดตลอดของเขาเองนะครับ
ครับเราปิดแต่เรามีหย่อนให้บ้างอยู่
เนี่ย ใช่ไงก็เราปิดเป็นบางวันนะครับแล้วก็เปิดเป็นบางเวลา